สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ แม่หนูนาถ่ายนะคะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ใส่บาตรก่อนนะคะ พี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่กับพี่เฟื่องก็ได้มา เพิ่นหยาดน้ำแล้ว พระท่านหยาดน้ำแล้วนะคะสาดน้ำหยาดน้ำให้น้องแอนอยู่นะคะ เอานมเปรี้ยวนี่น้อยมามามา โอ้พี่โป้พี่โป้นะคะพี่โป้อยู่กับป้าซอนะคะ มา โอ้นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวก็ ดูแม่ใส่บาตร <laughs> เอาเอาลูกลาเอา
เดี๋ยวเรากินข้าวกัน
ข้าวเหนียวลูกลาอีพ่อมาอีปะเต่าข้าวเหนียวเร็ว กินข้าวนะอีแม่เร็วมาอีแม่ไปกินข้าวกับปลา
เปรี้ยวไปเปรี้ยวไปส่งพระเร็ว
เอานมเปรี้ยวก็อยู่กับแม่นะคะแม่ทานข้าวเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงก่อนนะคะ เอาอาลุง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 น้องเปียเล่นอยู่กับอาลุงเด้อลูกเด้อ อย่าเล่นกับน้องแห้งเด้อ หน้าบ้านลุงก็มีแม่สิริวังนะคะแม่สิริวังใส่แล้วนะคะ แม่สิริวังใส่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านหน้าบ้านป้าคำใสกกอกนะคะก็มีพี่ฮันนี่หมวดฟื้นเด้อ แล้วก็ป้าคำใสนะคะใส่บาตรเช่นเดียวกัน ส่วนทางหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านนะคะทางผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศ ประกาศเกี่ยวกับ ข้อควรระมัดระวัง นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของโรคระบาดนะคะ โรคระบาดที่กำลังแพร่อยู่ แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะเนาะว่าปู่ ปู่มหามุนีนะคะ ก็ได้รับเชื้อโรคระบาด เราก็เลยต้องมา ระมัดระวังกัน เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่ผ่านมาปู่ก็มาแข่งกีฬาสี ยูทูบเบอร์เนาะ ส่วนยูทูบเบอร์ของเราก็ อ่าเตรียมตัวดูแลตัวเองนะคะ อืมแล้วว่าขันดูแลตัวเอง ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็ต้องใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยใส่แมส ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือนะคะ ล้างเจล ล้างเจลล้างมืออย่างดี เอากองคือหุบก็ได้ค่ะกองข่อย พี่เฟื่องไล่ให้แน่พี่เฟื่องไล่อีเปรี้ยวให้แน่ มันคึก มาโป้มาโป้มาโอ้ปีโป้ ปีโป้น้ำแมนูน่ามาป่ะ พระท่านก็เดินทางกลับวัดนะคะโค้งกลับ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อค่ะ ทุกท่านทุกคนเด้อ เอาอีเปียวนี่ ดูอีเปียวค่ะอีเปียวนี่ผ้าอาหลงไล่ให้แน่ไล่ให้แน่นายไล่ให้แน่ อีเปียวไปยูโซปะลูกปะพี่เฟื่องกินข้าวก่อน พี่เฟื่องกินข้าวก่อน โอ้โหอีเปียวนี่พ่อตาได้ถือจอบด้ามจอบรอเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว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 พวกมึงเนี่ยนะ
เอาเรียนกันว่าท่านเลยบัดนี้ อาหลงกับหาวพ่ออาหลงอยากให้เขาเล่นน้ำ ซุมนี่ก็เล่นแห้ง ซุมอ้ายนี่ก็ได้ น้องกับผู้หญิงแต่ว่าน้องก็แห้งดอกว่า มามา มามาอยู่โซ่เหมือนกัน หนุนดูเชือกอาหลง ยาวกิโลครึ่ง จากสามกิโลพ่อลดลงเหลือกิโลครึ่งนะคะ มีสองหนุ่ม สองหนุ่มก็คึกขนองนะคะเพราะว่าเพราะว่าอากาศเย็นเนาะอากาศเย็นเขาก็คึกขนอง <laughs> อ่ะขอบพระคุณค่ะที่รับชมในช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะฝากช่องแม่ผมนะครับ ช่องหนูนาพาไปดูครับช่องแม่ผมครับช่องกกอกสเตชันครับนะคะไปให้กำลังใจแม่ผมหน่อยนะครับอาจารย์ธัญรัตน์ค่ะ เอาแม่หนูนา <laughs> พูดทั้งค่ะทั้งครับแทนลูกเลยนะคะ เอา อนุโมทนาบุญค่ะขออนุญาตจบคลิปกันเด้อค่ะส่วนไหลยังอยู่เด้อจ้า